นี่นะครับมานะเป็นหมายน้ำท่วมนะครับช่วงนี้ฝนค่อนข้างตกหนักนะครับมานะ ก็ หมายแบบนี้เราควรจะใช้เป็นกบยางหรือไม่ก็กบทรายที่ว่าลุยสวะได้ดีนะครับอย่างเช่นแดงเจอร์นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นกบยางนะครับใช้เป็นสีขาวนะครับเอาให้กลมกลืนกับธรรมชาติที่สุดนะครับมานะ ไปดูกันครับนะว่าจะมีตัวให้นะรับชมกันต่อ ปลาค่อนข้างเยอะนะครับนะ ช่วงนี้ฝนตกหนักก็หาน้ำท่วมตีกันครับนะ ไอ้ตัวใหญ่ไซส์สวยนั่นนอนอยู่ตรงนี้แหละแม่ง อากาศค่อนข้างดีนะครับนะ น่าออกหมายนะครับนะ คนไหนว่างก็ออกหมายนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับนะ กันแล้วนะครับนะ
ก่อนแล้วนะครับนะ
โดนแล้วครับ <laughs> นี่ครับปลาหนา ตัวก็ไซส์ประมาณแค่นี้นะครับนะ กัดเป็นกบยางเป็นคันมือ หมดเนื้อลงบาทอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมบอก <laughs> หมด กัดแล้วกัดแล้ว พวกกัดสองตัวเลย
มีเด็กเลยไม่มีนี่วะ
ฮะ
แข้งขามันใหญ่แท้ ชอบสเปคแบบไหน
ชอบตัวเล็กๆ
ตายคาวเปล่า
แต่ ตัวเล็กๆเบื่อแล้วชอบอวบๆมั้ง
ฮะ
ชอบอวบๆแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ชอบหมดแหละ
สเปคพี่กับเหมือนตัวเล็กแต่ค่อยเลยแต่ว่า เรื่องเรืออะไรยังว่าเปลี่ยนของมั่งดิ
จับไม่เต็มไม้เต็มมือโดดขัดแล้วนะครับนะ ขัดแล้วนะครับ
จับไปไม่มีเศร้า
ลอย
บิน ปลาบิน
<laughs> บิน บิน นี่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลาบินว่า แล้วขึ้นมาแล้วว่าให้เห็นในกล้อง
โอ้ยตาบอดเลย พัง นี่ครับนะ กัดกบยางรุ่นคันมือนะครับ
ก็หาย
สีขาวนะครับ แต้มที่4นะครับ สุดยอดครับนะ เข้าตาเลย นี่นะครับนะเดี๋ยวเดินเข้าใหม่กันก่อนนะครับนะ หนาน้ำท่วมนะครับนะ ทางเข้าใหม่มันก็จะลำบากหน่อยๆนะครับ กัดแล้วนะครับนะ กัดใหญ่ด้วยนะครับ โดนไซส์ใหญ่นะครับนะ โอ้โห เอ้า ไซส์สวยนะครับนะ นี่นะครับ กัดเป็นกบยางรุ่นคันมือนะครับนะ สีขาวนะครับ สีขาวนะครับกบยางรุ่นคันมือนะครับนะ นี่นะครับ ปลาช่อนไซส์สวยเลยครับนะ สุดยอดครับนะติดตามชมตัวต่อไปนะครับกับหมายน้ำท่วมนานะ เชี่ยปลาพวกนี้เดินทางมาไกลนะไม่รู้เดินเข้ามาจากทางไหนนะ
นั่นแหละดิ นานหาเจอเลยได้ลง
ตีย้ำอยู่หลายไม้ไหม
เป็นสิบ ย้ำเป็น10ไม้จนมันออกมา
ประสบการณ์มันเยอะเนี่ยตัวเนี้ย
ดันน้ำมาเป็นลูกเลยเราก็ลากหนีก่อนให้มันตายใจก่อนนะตีไม้สองมันตามกันซัดตุ๊บตุ๊บตุ๊บมาเลย พอมันกัดได้โอ้โหสายมันวิ่งกลับสายวิ่งพูดเลยเหมือนวิ่งหนอนนะวิ่งเดินหนอนเลยอะสายวิ่ง
แล้วทำไมวัดไม่อยู่อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะขายบ้างเราส่งนานเกินน่ะ น้ำมันตื้นน่ะ ก็ว่าอย่างนี้มาน้ำตื้นที่พอส่งนานมันขาย
พวกนี้พอหลามันกัดแล้วมันจะวิ่งหนีนะพี่นะ
ใช่
พอเรามันวิ่งแล้วทีนี้มันไม่รู้จะไปไหนแล้วมันเลยมาดูเหยื่อ เหี้ยเหยื่อปลอมนี่วะไอ้สัตว์คายดีว่ากู ไม่เหมือนปลาน้ำลึกอะลงกันนานได้วิ่งได้รอบอะไหม
ใช่ น้ำตื้นมาส่งนานไม่ได้ปลาในคลองก็เนี่ยไปส่งนานไม่ได้กัดปุ๊บ2 วัน รถขันปุ๊บเนี่ยวัดเลยไป
กัดด้วยกัดด้วยกัดแล้วกัดแล้วครับนะกัดแล้ว โหนะครับนะ
อุ้ยไปสวยเนี่ย
สวยสวยสวย นี่นะครับกัดกบยางคันมืออีกแล้วนะครับ โอ้โห
เดี๋ยวโอ้ยพวกตามติดกูแล้วเว้ยตัวเนี่ยสาม
ฮะ สามแต้ม ไปไม่น่าเกลียด นี่นะครับนะ กัดเป็นกบยางรุ่นคันมือนะ ขาวนะครับ สีออกจะ ธรรมชาตินะครับเรียกให้มันเป็นสีขึงธรรมชาตินะครับเป็นสีขาวนะครับ ก็ตอนนี้ น้ำมันท่วมนะครับพายุเข้านะครับก็ใครมีหมายอยู่ใกล้ๆบ้านมีนาอยู่ข้างๆก็ออกหมายได้นะครับนาน้ำท่วมครับปลากัดค่อนข้างดีนะครับนะ ก็ ปลานามันกัดค่อนข้างดีเพราะว่าน้ำมันตื้นนะครับมันเห็นโอกาสมันเห็นเหยื่อมันง่ายนะครับนะ
ไม่ค่อยระวัง
ใช่ครับกัดไม่ค่อยระแวงด้วยนะครับก็สุดยอดครับกบยางด้วยคันมือนะครับนะ แล้วนะครับนะ โดนนะครับนะ นี่นะครับปลาช่อนนะครับ ไซส์ปลาเข็มนะครับนะ ฮะ <laughs> นี่ครับไซส์ปลาเข็มนะครับนะ ก็ ไซส์นี้นะครับไซส์เล็กนะครับเดี๋ยวก็จะปล่อยนะครับนะเพราะไซส์มันน้อยเกินไปนะครับ ก็สุดยอดครับมากครับนะกัดเป็นจิ้งเหลนไฟนะครับ ยอดครับ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับนะก็วันนี้ผลประกอบการค่อนข้างดีนะครับก็ ใช้เวลาในการตกปลาประมาณ3ชั่วโมงนะครับมาตั้งแต่บ่าย 3ก็ตอนนี้ก็เริ่มใกล้มืดแล้วครับ ก็ปลาที่ได้ก็ประมาณ6 7 9ตัวได้1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวนะครับนะแล้วก็ไม่รวมที่ปอยไปนะครับก็วันนี้2คนกันนะออฟก็ผลประกอบการค่อนข้างดีครับก็ตอนนี้ น้ำค่อนข้างท่วมหนานะครับใครมีนาอยู่ใกล้ๆบ้านก็ออกได้นะครับนะก็ ปลากัดค่อนข้างดีนะครับนะ น้ำมันจะตื้นนะครับค่อนข้างตื้นแล้ว โอกาสปลากัดเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปลาช่อนนาจะไม่ค่อยระแวงด้วยนะครับนะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ กลับบ้านกันครับสุดยอดครับนะขอบคุณครับ